ลูกเจ้าหันแม่คิดขาคิดเข่าจะสาหอได้เลยอ่ะกินเขาแล้วก็ลงแกงลงขาพเนี้ยเออเอ้อเอ้อคิดหลอนแล้วพอดีมวนี้ลูกเจ้าออู้เขาใหญ่เยอะแต่ยุ่งปักมาเร็ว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 เร็เร็วเร็ว

เหือเหือยโห้นี่จะเบิร์นฮอนแฮฮอนไลยแลนไปเตบาสได้เดียวดูต่าดุตาอยู่เออเออเออไปลูกแลนแลนแลนจะแข่งแฮงแลนแลนไล่ดูอ๋ตีนจะกล่างเอาตีนนะโอ้ตีนก็มผมเกิบผมยังเกิบ to to một mèn thang này tại <laughs> tuần này, oh, đến <laughs> khẩu. <laughs>

ได้เด้อได้เด้อนี่พอดีตีนเลยการสไปเดอร์แมนบวันจิ๊กเด้อดูดูมันนั่นเป็นแมนนี่วันจิ๊กเด้อยืนเด้อยืดรูปันเดียยืนบันเดีงยืนทำไมก๊ะำลังมองอยู่นี่นลูกเออหนึ่งเด้อนี่ได้เด้อลูกเจ้าเด้อนี่สไปเดอร์แมนอีกนี่เกิดมามไม่ไม่สีแจ๊กแจ๊กอย่างนี้ปะบ่สีนี่แหละเอ้ามึงอย่าตัวนี้ มีแต่คือตัตีนมันขนาดอีอย่งดอลลาร์ยังเงี้ยังเกือบพอดีวะซะมันต้องพอดีอนีเงี้ยเ่ยืนเห็นปุยบยืนยสวยเนอ้วสวยเลยสวัสดีพี่น้องมดชูชูทุกคนโอนกาถาขี่รถอยู่พี่น้องเลยขี่ซ้ำรอบไปพี่น้อง อาการน้องใบบุญนะพี่น้นงะอาการเพิ่นก็คือมีไข่เป็นบางช่วงพี่น้องแล้วก็บพิ่นท้องเอืดและพี่น้องเลยอาการเพิ่นก็เนาะท้าวดีขึ้นกะดีขึ้นพี่น้องอาการน้องนี่คือฝนตกพี่น้องเอ้ยมฝนตกผ้าดังอ้นกระขามมาหอดแล้วแล้วก็สีไปหาหลานกับแม่พี่น้องเลยเพราะว่าอ้นกับมาโดนเพราะว่ามันโดนน้ำคนลาวที่มาเห็ดงานอยู่ไทยอะไรพี่น้องผลกลับบ้าน ครับบ้านหาเห็ดนหห,ห,หน้าเนาะเพราะว่ามันหนาพ้านแล้วปนกับห่วงหนาห่วงลังพี่น้องเอ้ยลูกกับกิดทอดยเมื่อหาลูกแน่กับใบเมื่อซ้ำกิดทอดกรับสิบเมื่อผัดงาน้ำแม่กับใบบุญพี่น้องเลยไปไปส่งเราไปส่ง <c oughs> จังเล้วได้แล้วพี่น้อง มาห่วงหลังลูกกระสิบหอกน้องเอ้ยลูกกระบบสิบนระสิบอะพอสิป้าให้แม่อยู่กับร้านกต่เวลาไปซื้อยาหรือว่าไปจ่ายขยุงขยา,าหรือไปหั่นไปนี่เนี่ยนะแม่เราก็ขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์เป็นแบบ,บนี้อ้นกะหาระเฮ็ดเป็นว่างั้นพี่ฟ้ากับพี่อาพี่นบอกพี่น้องเอ้ยสอนขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์ก็เลยเป็นก็เลยหูเนาะ ไฟแตกรกเกบิดแบบว่าขึ้นลิ่มลงลิ่มแบบนี้มาอยู่แต่ทำงานเท่ากับนะอำใส่คือจะน้ำมูกแล้วพี่น้องเลยใบบุญกะหลายอย่างพี่น้องเลยโอ้โหเป็นน้ำหนัแจะเท่ากับเบิ่งทั้งสองพายนะปัวปัวทั้ง สส่ยา,าสาน้ำแหละก็ะมีแค่ยา,าสตราน้ำน้องใบบุญขี่รถคุณพ่อมันอยากสั่นสะเทอือนอันเอินก็ลงมาสู่กับเขาเพีเอ่อเราจากมาจ่ฝังเล่าแล้วก็มาหอดลงบานแล้วเรียบร้อยแม่จีจะเป็นผ้าน้องใบบุญหนับไปแท้งเข็มยวนของไอซูแต่ ลืมเกิบพี่น้องจะเอาเกิบให้เล่าแล้วแต่ว่าลืมตะวันนี่จะเอาให้เล่าอลไรป่ะนี่ห้องอันไอซียูเดนคุลกไว้ก็เลยเข่ามาได้พี่น้องก็เลยอุ้นลงมาซื้อกระเป๋าซื้อเขา่าแล้วก็ซื้อปิ้งปิ้งเขาใจปิ้งเขาใจใใแล้วก็เข่าแล้วก็มีขวดจะสู่แม่กินทำมาเบิ่งซื้อเข่าให้น้องไปพุดนำพี่น้องเย เป็นเป็นอันเประเภทขนมหละขนมปังขนมยังอาการน้องไปบุญก็คือ่อนว่านะพี่นอ้องเข้ากับปัวก้นงฟ้องผายเนาะไปบึง่งหมอน้ำแน่พี่น้องว่าเป็นยังมันคือยังโบดีโบซ้าจะเถื่อคลองคลองเศร้าคลองดีกับน้นองกับบดีบบซ้าจะเถื่อน้องไปบุญน,นะพี่น้องเลยเพลื่อนไปหาเส้น บมมีเส้นหาเส้นได้แทงได้ผัดมันตัดสยาบ่เข้าแล้วมันที่นี่เลยมหัวมันเป็นน้ำยังน้องเาก็ต้องเบิ่งกันทั้งสองผายอะไัเนี้ยคือไปบิ่งน้ำมันหมอหมอผัดว่าเออบมเป็นยังมันเป็นแกงของมันเองหมอเพิ่งวางซีนะมันวิตมันแล้วอียังก็วิตมันแล้วกันวาบมมียังของข้าอะไรก็นน้อง การักษาไปเรื่อยๆจนน้องดีน้องเศร้าอะไรพี่น้องการนองไปบุญกาดีขึ้นคืนนออ้วนวาอะไรแต่ว่าคนนี้มีไข่เป็นบางช่วงนะพี่น้องมีงงมไข่กระท้องอืแด้วกาขานางงองาย่างได้เบื้องหนึนะ่จงจ้องนะพี่น้องกับผู้หญิเมือ่อใดนางสีดีเมือ่อใดนางสีหายหพี่น้อง ถาวรนา่งรักษาไปเรื่อยๆแล้วก็บ,บ่มีอีหยังมาแทรกซ้อนนางนางก็ก็สิดีขึ้นถ้าว่ามีหยังแทรกซ้อนน้องนางก็สิซุปลงเนาะมันกะบ,บ่ดีหฮะเนี่ยคันสิว่าเนาะพุงเนาะมันซื้อนี่แหละเราก็สิกลับไปเอาเกิบให้แม่กิดอีกคนหนึงพี่น้องแม่กีดลืมเกิบโอ้ลืมตลอดแล้วบ่แม่นลืมแธ่เดียวลืมตลอดลืมเกิบ ขาดซื้อเวปหามอันขนมปังให้นองไปบุญกินขซื้อเวชน้ำกันอซื้อเบาไปน้ำแล้กซื้อเรื่อนน้ำซื้อเรื่องมะน้ำซวกไส,ส้กับไข่กระซักยาี่นองเอ้ยไม่เด้ เราไปนองก,กันมินี่แต่แนวเ,เป็นเแต่แผบแม่พี่น้องเลยแผลไปสักเครื่องแผบ,บน้ำไปสักเครื่องโดนกระสิน,นังโดนยูลุ่มลายกระบาดพี่นอ้องยันแม่ก็อยู่กับร้านสองคนห่วงหนา้าห่วงล้งางก้นแต่ทางคุณก็ห่วงทางที่ก็ห่วง เป็นขนมปังแห้น้องไปบุญพี่น้องเป็นโปเห็นคนกินนะนะจะกินแบบขนมปังแบบขนมมันเอลเซ่ก็จะกินแบบนั้นหลายกว่ากินข่าว ายาสั่นผาซื้อปลายคุณซื้อเอาสีทงน้อยๆน่แหละโบเดสักเครื่องหนุ่มส่งกับเสื้อไปนีคเัาก็ย่อสักเลยไปนีะจะสบ,บายเนี่เป็นเพลิดขนมปังนะเนาะนัง่นงสิกินขนมแบบนี้แหละขนมแบบนี้นางกิน ขอบขอกขอบใจอีกทีที่สเด้อที่เป็นห่วงเป็นใยมาทุกค,คนทุกคนพี่น้องเสือตากทุ่งหนึ่งสองทงนะุงก็ไหว้พระนาง ของแล้วเรียบร้อยเสร็จแล้วพี่น้องกับข้าวของกินเมื่อสุแม่กินเลยจ้าขำแล้วพี่น้องอ้นจะหนูซึกว่าอยู่ตรงนี้นะคือบ้านตัวเองเลยพี่น้องเลยแต่พอมาอยู่หลายวันแนละ้วเขาจะลือพี่น้องลื้วามข้าง โอเคพี่น้องคลิปนี้โอนกับสิลาไปก่อนพี่น้องออกกับคลิปหนาจ้ะพี่น้องสบายดีพี่น,ออกกน,นอ้อ,นอง